ก๋วยเตี๋ยวแคะสีลมก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสชาติมันอร่อยค่ะเข้มข้นก็จะออกทุกเมนูแล้วค่ะ
วัตถุดิบเราใช้เยอะไหมครับ
อย่างละสามร้อยลูกอ่ะ
ช่วงพีคๆนี่ขายได้ประมาณกี่ลูก
ก็เป็นพันลูกแล้วค่ะขายดี
ไอ้น้ำซุปเราต้มกระดูกหมูไหม
กระดูกหมูค่ะเห็ดหอมก็มีพริกไทยก็มีค่ะ
จุดเด่นของที่ร้านคืออะไร
ก็วัตถุดิบล่ะค่ะรสชาติด้วย <laughs> เป็นแม่ค้าก็พูดจาให้เพราะค่ะอย่ายิงเอาใจลูกค้าจะเอาอะไรก็ได้ขออะไรก็ให้ สวัสดีค่ะชื่อพรค่ะเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวแคะสีลมค่ะ เริ่มต้นแฟนพาขายก๋วยเตี๋ยวค่ะขายอย่างอื่นมันมันไม่ขายไม่ได้ค่ะก็เลยพอมาขายตรงนี้มันขายได้
แต่ก่อนไม่ได้ขายตรงนี้
ไม่ได้ขายตรงนี้ค่ะขายอยู่ข้างโรงเรียนอัสสัมบางรักค่ะ
ช่วงเปิดร้านแรกๆเราขายดี
แรกๆขายดีค่ะขายอยู่บางรักลูกค้ามาจองโต๊ะเลยค่ะตอนขายใหม่ๆเขามาสั่งก่อนแล้วค่อยนี่ขายก็พอกันแหละแต่ว่าตรงนู้นมันได้นักเรียนรอบเย็นเที่ยงก็โอเคตรงนี้ได้พนักงานพนักงาน ซี พี เยอะ มีเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวน้ำพวกนี้ค่ะบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงเกาเหลาเลือดหมูก๋วยจั๊บน้ำใส
ที่เด่นๆดังๆนี่คือ
เป็นก๋วยเตี๋ยวแค่ต้มยำเย็นตาโฟต้มยำพวกนี้ค่ะธรรมดาห้าสิบค่ะพิเศษหกสิบค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวแคะนี่หนึ่งชามเรามีอะไรบ้างแนะนำครับ
ก็จะมีลูกชิ้นปลาเต้าหู้เหลืองเต้าหู้ขาวลูกชิ้นทอดลูกชิ้นหมูค่ะเย็นตาโฟก็มีเพิ่มเลือดปลาหมึกค่ะลูกชิ้นเหมือนกันก็เพิ่มเลือดปลาหมึก ก็เป็นต้มยำค่ะรสชาติมันอร่อยค่ะเข้มข้นก็จะออกทุกเมนูแล้วค่ะแล้วแต่ลูกค้าชอบแต่ก็บางคนก็จะชอบต้มยำเยอะ
แล้วที่ร้านนี้มีอะไรที่แบบว่าเราผลิตเอง
มีแต่ปอเปี๊ยะทำเองปอเปี๊ยะยวนทอดค่ะลูกชิ้นนิญาติทำ
วัตถุดิบเราใช้เยอะไหมครับ
อย่างละสามร้อยลูกอะเต้าหู้เหลืองเต้าหู้ขาวลูกชิ้นหมูค่ะลูกชิ้นทอด
ช่วงพีคๆนี่ขายได้ประมาณกี่ลูก
ก็เป็นพันลูกแล้วค่ะขายดี
ช่วงขายดีมีไหมครับ
ก็โอเคค่ะเสาร์อาทิตย์ก็จะโอเคอยู่ค่ะเสาร์อาทิตย์ออนไลน์เยอะ
มีหมดเร็วไหมฮะ
ของเรามันขายได้ทั้งวันละค่ะของเยอะ <laughs> ของเราเยอะ
ไอ้น้ำซุปเราต้มกระดูกหมูไหม
กระดูกหมูค่ะมีเยอะเลยค่ะเห็ดหอมก็มีพริกไทยก็มีค่ะรากผักชีเครื่องปรุงหลายอย่างอยู่
จุดเด่นของที่ร้านคืออะไร
ก็วัตถุดิบล่ะค่ะรสชาติด้วย <laughs> เป็นแม่ค้าก็พูดจาให้เพราะค่ะอย่ายิงลูกค้ามาก็ต้อนรับค้าขายต้องเอาใจลูกค้าจะเอาอะไรก็ได้ขออะไรก็ให้ ก๋วยเตี๋ยวแคะสีลมค่ะเปิดร้านเจ็ดโมงครึ่งค่ะปิดร้านห้าโมงเย็นค่ะจันทร์ยี่สิบสี่ค่ะซอยเย็นจิตค่ะขายทุกวันค่ะเบอร์โทรศัพท์ศูนย์
เปิดกี่โมงครับ
หก สอง แปด สอง สาม หก สอง ห้า เจ็ดค่ะเชิญมาทานได้นะคะก๋วยเตี๋ยวแคะสีลมค่ะปอเปี๊ยะยวนทอดก็มีค่ะ